บาดแผลในใจเนี่ยมันจะทำให้เราโตขึ้นนะเรื่องราวทั้งหมดที่ผมเล่ามาเนี่ยเป็นช่วงที่เกิดขึ้นในช่วงนักเรียนใหม่คือเดือนแรกของการเข้าไปเป็นทหารหมดเลยนะมันจะเป็นประสบการณ์แรกแล้ว มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเราเสมอนะครับมันก็มีอยู่วันหนึ่งที่เรากลับจากส่วนการศึกษานะครับกลับมาที่กองร้อยเนาะปรากฏว่า ฟูก ตู้ของในตู้ ของใต้เตียง กระจัดกระจายหมดเลยมันจะมีขวดน้ำที่เอาไว้กินในห้องครับน้ำเนี่ยถูกเทออก ใส่เตียงหมดขวดเลยอะคือวินาทีนั้นผมรู้สึกว่าทำไมเขาถึงทำกับเราแบบนี้ทำไมแบบใจร้ายจังคือเราก็คิดว่าเราอะดูแล จัดระเบียบไว้ดีที่สุดแล้วเราก็มาเจอเหตุการณ์นี้แล้วเราก็รู้สึกว่า ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นฟูกอะครับ มันโดนน้ำอะ แล้วมันเป็นคราบเหลือง ผ้าปูที่นอนอะมันสีขาวพอมันเป็นคราบเหลืองหมายความว่าทุกวันนะครับผมก็จะโดนทำโทษทุกวันเพราะว่าเตียงมันเลอะเลยรู้สึกไม่โอเคเลยกับการที่เทน้ำใส่ที่นอนผมแต่ว่า มันก็ มันคือการฝึกเราก็ได้ได้แค่ยอมรับสภาพ เราก็คิดว่าก็โดนก็โดนแต่มันไม่ใช่ความผิดเราเราก็ดูแลในส่วนที่เราดูแลได้เนาะในส่วนที่มันเป็นคราบเหลืองอะเราก็ปล่อยไปแต่สิ่งหนึ่งที่ ฮิวใจขึ้นมาได้หน่อยหนึ่งก็คือ เพื่อนเราก็โดนนะครับ แต่ว่าแต่ละคนก็จะโดน เรื่องเล็กสำหรับคนนึงมันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับอีกคนนึงอะเรื่องใหญ่สำหรับอีกคนนึงอาจจะเป็นเรื่องเล็กสำหรับเราใช่ไหม